พาเพื่อนๆมาดูนะคะพริกช่วงที่3นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้สมมุติว่านะคะ เป็นพริกที่เราเหลือขายนึกออกไหมคะเพื่อนๆแล้วดูนะคะ ดูถ้าการผสมดินดีกิ่งที่เราดีนะคะ เห็นไหม มันจะมีต้นที่เสมอกันบ้าง ไม่เสมอกันบ้างนะคะ ต้นที่ ได้ปุ๋ยคอกหรือว่า เราหยิบได้ปุ๋ยคอกมากกว่าเพื่อนเนี่ย ดูสภาพนะคะ เขาจะมีแตกกิ่งข้างแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแตกกิ่งข้างนะ มีหลายต้นนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ สมมุติว่า เราขายไปแล้วทำยังไงอ่ะขายไม่หมดนะคะเพื่อนๆนะคะพริกเนี่ยถ้ายังเป็นไซส์เล็กกว่ากันนะคะ นี่น้ำหยิบคนละรุ่นมาเทียบกันให้ดูนะคะ อันนี้นะคะกับรุ่นนี้เราขายเหลือมันก็จะต่างกันประมาณ2อาทิตย์นะคะ เห็นไหม นะคะ ต้นที่เราขายเหลือนะคะ เราจะขายได้ใหม่ก็ได้นะคะเพื่อนๆเอาไปขายเพิ่มมูลค่าก็ได้นะคะ เป็นพริกไซส์ใหญ่นะคะ แต่ส่วนใหญ่น้ำไม่ขายนะ น้ำจะทำการเด็ดยอดค่ะ นี่นะคะ เด็ดยอดออกมาเลยไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆเด็ดยอดนะคะนี่น้ำเด็ดยอดทิ้งไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเด็ดยอดแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาดูเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นพริกแปลงที่เด็ดยอดทั้งหมดนะคะ อันนี้ไม่ได้เหลือขายนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคือตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำนะคะ เพื่อที่จะขายลูกค้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้น้ำจับโทรศัพท์นะ นี่นะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ แต่ยังไม่เด็ดยอดนะคะ กับอันนี้นะคะ รุ่นเดียวกันแต่เด็ดยอดแล้วนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งด้านข้างให้เรานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นะก็จะแตกกิ่งด้านข้างให้เราแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นเหมือนขึ้นทรงค่ะนะน้ำวางแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นเหมือนขึ้นทรงให้เรานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆพอขึ้นทรงแบบนี้สวยใช่ไหมคะน่าซื้อไหม น่าซื้อกว่าที่เป็นต้นเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูไซส์ใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้น้ำเด็ดยอดไว้พักหนึ่งแล้วนะคะ วันพุธนี้เจอกันนะคะ ไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ กลายเป็นพริกพุ่มนะคะ นี่พริกบ้านๆนะคะพริกบ้านพริกเม็ดขาว นะคะ เห็นไหมสวยไหมกลายเป็นทรงพุ่มทำทรงพุ่มแบบนี้ให้ลูกค้า ถ้าอย่างนี้เพื่อนๆจะเพิ่มมูลค่าก็ได้นะคะ จะขายต้น15หรือ20ก็ได้ แต่สำหรับน้ำนะคะ น้ำจะขายที่10 บาทเหมือนเดิมนะคะ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ทรงมันก็จะสวยกว่าด้วยนะคะ การขายก็จะหมดได้เร็วกว่าด้วยนะคะ ไม่ใช่มีต้นเดียวนะ นี่เห็นไหมคะ ทรงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าแบบนี้เราเปลี่ยนมาเป็นลงกระถางขายได้ไหม เราเปลี่ยนมาลงกระถางขายได้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าไป50 บาทเลยนะคะ นะ ในแปลงเดียวกันกับต้นที่ยังไม่เด็ดนะคะ จะมีลูกค้าบางคนชอบแบบเด็ดกับชอบแบบไม่เด็ดนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะโตต่างกันนะคะ อันนี้ก็10 บาทนะเพื่อนๆนะไม่ได้ขายขึ้นราคานะคะ บางทีลูกค้าถามว่าอ้าวทำไมไม่ขึ้นราคาน้ำบอกว่าน้ำขายตามราคาไซส์ถุงนะคะ น้ำไม่ได้ขายตามราคาขนาดของพริกนะคะ ลูกค้าก็ยิ้มหน้าบานกันไปเนาะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ ปิดท้ายกันที่พริกหยวกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยววันพุธนี้เจอกันนะคะพริกหยวกกับมะเขือเทศนี้นะคะ อันนี้พริกหยวกนะคะ ลงถุงมา1 อาทิตย์นะคะ ขายได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ กับสูตรดินที่ให้ไปนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถามว่าแบบนี้อยู่ได้นานไหม ตัวเนี้ย เจ้าต้นเนี้ยอยู่มาประมาณ2 เดือนกว่าแล้วเห็นไหมคะ จากที่ไม่เด็ดยอด พอเด็ดยอดกลายเป็นทรงสวยนะคะ อันนี้เป็นพริกเขาเรียกพริกเขียวอะค่ะพริกชี้ฟ้านะคะพริกชี้ฟ้าสีเขียวเนาะ วางซ้ำลงไปค่ะ นะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปสั้นๆคลิปนี้นะคะ น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจพันธุ์พริกก็สั่งได้นะคะ ก็จะได้ไปเป็นถุงนะคะ อาจจะได้แบบว่าเด็ดยอดบ้างไม่เด็ดยอดบ้างนะคะ แต่น่าจะได้เป็นเด็ดยอดของแปลง สักครู่นี้นะคะ ราคาต้นละ10 บาทนะคะ แต่ว่าก็ยังมีค่าแพ็กกิ้งแล้วก็ค่าขนส่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะส่งเป็นเคอรี่นะคะ หรือใครสะดวกก็ส่งไปรษณีย์นะคะ ได้ทั้ง2อย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ID Line นะคะเพื่อนๆ 0831695850 นะคะ 0831695850 นะคะ ก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะคลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ